สวัสดีค่ะคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ อยู่กับรถ Mazda BT50 นะคะ ตัวนี้เป็นปีตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2011 นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda หรือว่าเป็น Ford นะคะ จะเป็นบล็อกเดียวกันเลย วันนี้ลูกค้าทำเบาะแคปไปแล้วเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะคะ แล้วก็มาเติมด้วยคู่หน้า แล้วก็ตัวปูพื้นทีหลังนะคะ ในวันนี้ แต่วันนี้เราจะมารีวิวให้ครบชุดเลย เพราะว่าพอทำคู่หน้ากับปูพื้นไปแล้วเนี่ย มันเข้าเซตกันแล้วมันก็สวยมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มช็อกโกแลตเลยนะคะ ตัดขอบสีครีม แล้วก็พื้นเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะทำครบมันก็จะสวยแบบนี้เลย อย่างบางคนนะคะมาเติมทีละอย่างได้ เติมเบาะแคบ เติมคู่หน้าค่อยมาเติมพื้น หรือจะทำทีเดียวพร้อมกันเลยก็ได้ เพราะว่าที่ร้านเรามีบริการให้ครบเลยนะคะ ทั้งหุ้มเบาะที่เป็นชุดสวม คลุมเบาะเดิมค่ะ สวมพับไปเลย แต่เป็นงานที่เข้ารูปตรงรุ่นนะคะ ของรถแต่ละรุ่นเลย อย่างคันนี้ก็เป็นเบาะทรงเบาะเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ก็ไม่สามารถใส่กับรุ่นอื่นได้ ยกเว้นที่เป็นบอดี้เดียวกันอย่างเช่น Ford กับ Mazda เป็นรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะ กับเบาะแคปที่เป็นรุ่นฟองน้ำฉีดขึ้นรูป ที่เป็นพนักพิงสูงนะคะ ลักษณะพิงก็จะมีลักษณะเอียงนะคะ เนี่ยให้ดูมุมข้างๆ เอียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนั่งที่แหงนขึ้นแบบนี้รับน่องได้ดีมากนะคะ เน้นนั่งสบายค่ะ แล้วก็ใช้ทนสุดๆ เพราะตัวนี้ด้านในเป็นวัสดุคือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะคะ ฟองน้ำจะแน่นปักแบบนี้เลย เรียกได้ว่าใช้กันยันเปลี่ยนรถนะคะ แต่พิเศษนะคะสำหรับใครที่เป็นรถรุ่นนี้แล้วอยากทำเบาะแคบแบบนี้นะคะ ต้องมาที่ร้านเท่านั้น เพราะว่าจะต้องมีการเจาะยึดนะคะ ตัวพิง แต่เจาะยึดแล้วเนี่ยก็แข็งแรงนะคะ ทนทาน ไม่แบบกระโดกกระเดกมาเบรกไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหลแน่นอนนะคะ เพราะว่างานร้านเราเนี่ยการันตีเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ส่วนใครที่ใส่ปูพื้นของทางร้านนะคะ กับเบาะแคปร่วมกันก็จะมีบริการตัดขอบนะคะ ให้พอดีกับขาเบาะแคปให้ฟรี ตัวปูพื้นที่ร้านเนี่ยก็มีจุดเด่นด้วยก็คือวัตถุดิบนะคะ ดีมากหนา 13 มิล หนังแบบหนังเกรดทำหุ้มเบาะเลย ก็จะหนาทนนะคะ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ที่สวยงาม ปิดเต็มนะคะ พอดีเป๊ะๆเลยแบบนี้นะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถมาดูงานจริงได้ที่ลาดพร้าว 124 ก่อนได้ มาคุยกันก่อนได้นะคะ แล้วค่อยตัดสินใจจะซื้อจะไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ